สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ ชาแนล นะคะ วันนี้ เราก็จะพาท่านมาสู่ อุทยาน แห่งชาติเขาหลักค่ะ อันนี้ก็คือเป็นอุทยานนะคะ เมื่อกี้เราขับรถ ไปข้างบน ด้านบนนะคะ แล้วเราก็ adventure ลดลงมาค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆเขาหลักนะคะ ก็จะมีที่ ให้นักท่องเที่ยวได้นั่ง ทานอาหารอยู่ ชมวิวอยู่ตรงด้านนู้นนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้พักทานอาหาร เราก็จะ พาทุกท่านมา ดูเลยค่ะ ไปชมกันนะคะ นี่เป็นอุทยานเขาหลักค่ะ ตรงนี้จะไม่มี ชายหาด ให้นักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ก็จะมีเสียงจักจั่นเนาะ อากาศก็เย็นสบายค่ะ น้ำทะเล นี่คือ ทะเลอันดามัน เราก็จะถ่าย ให้ดูนะคะ โอเค น้ำทะเลสีสวยมากค่ะ อันนี้ก็เป็นที่พักเนาะ ก็จะมีที่พักอยู่ด้านบน ถ้านักท่องเที่ยวมาก็มาติดต่อเช่าที่พักได้
เรือที่คลื่น
นี่ค่ะ ด้านบนก็จะเป็นที่พักนะคะสำหรับให้นักท่องเที่ยว เป็นไงบ้างคะทะเลอันดามัน ทางเดินก็จะ adventure หน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ฮัลโหล สวัสดี เราเห็นอะไรตัวอะไรเอ่ย เห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นอะไรตัวอะไรไหมคะเนี่ย สวัสดี เราเจอเพื่อนร่วมโลกแล้ว นี่ค่ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆเขาหลักนะคะ สวยค่ะ น้ำทะเล สวยมากเลย ก็จะประมาณนี้ค่ะ สวยไหมคะ สวยมาก นี่ก็จะขึ้น ตรงนู้นก็จะเป็นโรงแรมที่พักส่วนตัวนะคะ เป็นหาดส่วนตัว ตรงด้านนู้น เห็นไหมคะ ตรงนู้นนะคะ ตรงนู้นก็เป็นที่พักส่วนตัว เป็นหาดส่วนตัว นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะค่ะ ช่วงนี้ก็จะมีเข้ามาพักผ่อน นี่ค่ะ บรรยากาศ ทะเลบ้านเราเองนะคะ ทะเลอันดามันค่ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามากดติดตามชมคลิปให้กับช่องนาถเมืองนนท์ ชาแนล ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ